น้องดารันกับปู่กำลังช่วยกันจัดวาง น้องดารันช่วยวางเหรอครับ อ่าน้องดารันช่วยวางครับ เก่งจังเลย ก็มีโต๊ะนะคะ ทีมงานเครื่องเสียงและสถานที่ และอาหาร และเจ้าภาพ <laughs> ครบ
มยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ สาธุ ครอบครัวที่น่ารัก
ติเตยังมุนิรวจนังสาธโวเม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัปปริวารานิโอโนชยามะ วิสาโย
สาครังเอวะเมวะ
ทาน
ทวด เด็ก ได้คนเลี้ยงเด็กแล้ว บรรยากาศแขกเรือ แขกเรือ อันนี้กำลังชวนคุณธัญนันท์นะคะ กินไก่ แขกเรือค่ะ <laughs> แขกเหรื่อค่ะแขกบรรยากาศแขกเหรื่อ อันนี้แก๊ง เอ พี คิว พี นะคะ อ่าอ่าอันนั้นแขกแก๊งคอสติ้งคอสติ้งเฮ้ เฮ้ วิดีโอ เอส พี แอล ค่ะ สี่เก้านะ มากันสามคน อ๋อ นี่ค่ะ เด็กๆ เก่งมากเลย อ่า แม่ ตอนนี้แม่ทะเลาะกับหมาอยู่ในบ้านแล้วเอ้ยในรถในรถ
เฮ้ยขนมปังเลย